ตัวแทน David de Gea ติดน่องส่องสนามขอพาติดน่องไปส่องกับตัวแทนของ David de Gea หลังจากสัญญาของ David de Gea กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หมดลง เป็นการปิดฉาก 12 ปีในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด เท่ากับว่านาทีนี้เขาคือผู้เล่นฟรีเอเย่นต์ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องรีบหาตัวแทนในตำแหน่งนี้อย่างเร่งด่วน เพื่อให้ทันต่อการเตรียมทีมในช่วงปรีซีซั่น ซึ่งทางเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมต้องการผู้รักษาประตูที่เล่นบอลกับเท้าได้ดี โดยติดน่องส่องสนามมองถึงความเป็นไปได้ดังนี้ ตัวเลือกที่ 1 องเดโอนาน่าผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนจากอินเตอร์มิลาน ที่ฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นกำลังหลักพาต้นสังกัดเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเจ้าตัวมีความสนใจที่อยากจะกลับมาร่วมงานกับเอริกเทนฮากแต่ติดปัญหาที่อินเตอร์มิลานต้องการค่าตัวสูงถึง 51 ล้านปอนด์ลำดับต่อมาดิโอโก คอสตา นายทวารหนุ่มวัย 23 ปี ทีมชาติโปรตุเกสจาก FC ปอร์โตที่โชว์ฟอร์มสุดยอดเหนียวหนึบในฤดูกาลนี้ ซึ่งเป็นผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดีตามแบบที่เทนฮากต้องการ และสามารถเปิดบอลได้อย่างแม่นยำ แต่ทาง FC ปอร์โตต้องการค่าตัวมากถึง 65 ล้านปอนด์เพราะอนาคตเจ้าตัวยังอีกยาวไกล 3. ดาบิด รายาผู้รักษาประตูชาวสเปนจากเบรนท์ฟอร์ดที่ฤดูกาลที่ผ่านมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และพาต้นสังกัดจบด้วยอันดับ 9 ของตารางพรีเมียร์ลีกซึ่งมีความเป็นไปได้ที่เบรนท์ฟอร์ดจะยอมขายผู้รักษาประตูรายนี้ไป เนื่องจากเจ้าตัวเหลือสัญญากับต้นสังกัดอีกแค่หนึ่งฤดูกาลเท่านั้น 4. จอร์แดน พิกฟอร์ด ผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษ ซึ่งทางต้นสังกัดอย่างเอเวอร์ตันต้องการข้อเสนอที่ไม่ต่ำกว่า 30 ล้านปอนด์เพื่อนำเงินไปเสริมทัพต่อไป ซึ่งหากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมจ่ายเงินตามข้อเสนอนี้ เชื่อว่าทางเจ้าตัวคงตัดสินใจได้อย่างไม่ยาก เพราะได้ลงเล่นกับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ และได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย 5. ยานซอมเมอร์ ผู้รักษาประตูจอมเก๋าวัย 35 ปีจากบาเยิร์นมิวนิกซึ่งในฤดูกาลหน้าหากมานูเอล นอยเออร์ มือหนึ่งของทีมกลับมา เชื่อว่าเจ้าตัวต้องตกเป็นตัวสำรองอย่างแน่นอน และคงไม่มีความสุขกับการเป็นผู้เล่นสำรอง ซึ่งทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เคยให้ความสนใจกับผู้รักษาประตูรายนี้มาแล้ว 6. ดีน เฮนเดอร์สัน ที่ฤดูกาลที่ผ่านมาถูกปล่อยให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ยืมตัวไปใช้งาน ซึ่งเจ้าตัวเคยประกาศชัดว่าไม่ต้องการกลับไปเป็นมือสองต่อจาก David de Gea แต่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปก็อาจเป็นโอกาสที่สโมสรจะดันเจ้าตัวขึ้นเป็นมือหนึ่ง แล้วเราแฟนผีนะครับ อยากให้ใครเป็นตัวแทนของ David de Gea ติดน่องส่องสนามขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ